สวัสดีค่ะทุกคน มาดูนะคะว่า <coughs> คุณลุงซื้อปลาอะไรมาให้เปรี้ยว โอ้ ปลาแซลมอนค่ะทุกคน เนี่ยค่ะทุกคน เปรี้ยวก็หั่นเป็นชิ้นนะคะ แล้วเปรี้ยวก็แยกเป็นส่วนๆไว้ ใส่เกลือหมักเกลือหรือว่าหมักพริกไทยกระเทียมนะคะ แล้วก็ใส่ ตู้เย็นไว้หรือว่าอบนะคะ ไว้ทานตอนที่เราไม่มีอาหารนะคะ มาทานอาหารเช้ากันนะคะ Havregryn ข้าวโอ๊กแล้วก็ ราสเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ราสเบอร์รี่ที่เปรี้ยวเก็บแล้วมาแช่ไว้ในช่องแข็งค่ะทุกคนนี่ แล้วก็tranbär ไข่ลวกค่ะ ลวกจริงๆไม่สุกนะคะ เปรี้ยวรีบเกินค่ะทุกคน ก็เลยไม่ค่อยสุกเท่าไหร่ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ
ตัดผมแล้วนะคะทุกคน หรือทุกคนคิดว่ายังไงคะ <laughs> ผมที่มันยาวไปไหมคะทุกคน ตัดประมาณนี้เนาะ ตัดประมาณนี้แหละกำลังดี โอ้ยไปตัดผมแล้ว
เสร็จแล้วนะคะพวกเปรี้ยวกับแฟนก็ออกไปซื้อของกันค่ะ มีดอกกล้วยไม้ด้วยนะคะ ทุกคนแบบบ้านเราแต่แพงมากเลย สองร้อยยี่สิบเก้า ค่ะต้นนี้ มาดูนะคะว่าเปรี้ยวได้อะไรมาบ้าง อ่า ก็จะเป็นถุงแบบนี้นะคะ ที่เปรี้ยวเอาไป เป็นอาหาร อ่า เป็นอาหารแห้งแล้วมีพวกถั่วมีธัญพืชต่างๆ อัด อัดเป็นเม็ดเป็นแท่งไว้นะคะ แล้วก็เปรี้ยวก็จะไปแขวนตามต้นไม้นะคะ เนี่ยค่ะ เอาไว้ให้นกน้อยมาทานนะคะ เสร็จแล้วเปรี้ยวก็ ก็ได้ใบของขวัญบัตรของขวัญจาก ลูกค้าค่ะ เขาให้มาเปรี้ยวก็เลยไปซื้อหอมค่ะ หอมตัวนี้อร่อยมากเลย ต้นหอมหัวหอม แล้วเปรี้ยวก็จะไปเสียบลงในดินนะคะ เนี่ยค่ะเปรี้ยวได้มา ห้างเนี้ยเปรี้ยวได้บัตรของขวัญมา แล้วก็เปรี้ยวก็ไปซื้อถั่วแบบนี้มาค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะไว้ปลูกหน้าร้อนนะคะ แล้วเปรี้ยวก็ห้างเนี้ยของเขาแพงหน่อยเปรี้ยวเลยเอามานิดเดียว อันนี้ถูกเปรี้ยวก็เลยเอามา เนี่ยค่ะเป็นพวก ผักชีคูเรียนเดอร์ของเมืองไทยอะค่ะ เปรี้ยวลองเอามาดูว่ามันจะอร่อยไหม แต่เขาต้นใหญ่นะคะ อันนี้เปรี้ยวก็เลยลองมาดูค่ะ แล้วก็อันนี้เลยที่ขาดไม่ได้ เปรี้ยวได้มาอีกต้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูแทนแทน เปรี้ยวเอาไปซื้ออะไรมาบ้าง อืม เราห่อแบบนี้เพื่อไม่ให้อากาศหนาวค่ะให้ให้ความอบอุ่นกับดอกไม้นะคะ แทนแทน ทุกคนดูนี่ค่ะ โอ้ยระบงหมดแล้ว นี่เห็นไหมคะ สวยไหมทุกคน อืม <laughs> นี่เลยค่ะ มีอีกสีหนึ่งสวยมากเลยแต่คุณลุงชอบสีนี้ก็เลยตามใจนางนะคะ นางก็เลยได้สีนี้ <laughs> สีขาวๆออกชมพูนิดๆนะคะ โอเคค่ะทุกคน